แต่ก่อนจะไปถึงว่าจะไปหารือคลังว่าจะใช้แอปไหนจ่ายแต่จะจ่ายยังไงจ่ายเท่าไหร่
ครับ
มาดูรายละเอียดกันดีกว่า เพราะว่าล่าสุดทางปภ.ค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาออกมาแจงหลักเกณฑ์แล้วนะเงื่อนไขเงินช่วยเหลือน้ำท่วมค่ะนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี
ครับ
2567 แล้วก็อนุมัติกรอบวงเงิน 3,045 ล้านบาท ภายใต้งบกลางค่ะ โดยมีการออกมาแล้วนะล่าสุดออกมาเป็นกราฟิกแบบนี้นะคะว่าเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณผู้ชมดูว่าหากตอนนี้เราน้ำท่วมอยู่เนี่ยเราท่วมแบบไหนยังไงถึงจะได้รับเงินส่วนนี้นะคะโดยได้กำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยากรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนก็มีการแบ่งจากการสำรวจข้อมูลครัวเรือนเบื้องต้นค่ะพบว่าขณะนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 57 จังหวัดประมาณ 338,391 ครัวเรือนโดยการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยช่วงฤดูฝนค่ะปี 2567 นี้จะแบ่งเป็น 3 กรณีคือ 1. กรณีบ้านที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังตั้งแต่ 1 วันหรือนับเป็น 24 ชั่วโมงนะแต่ไม่เกิน 7 วันและทรัพย์สินเสียหายรวมถึงกรณีน้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 7 วันแต่ไม่เกิน 30 วันกรณีแบบนี้ค่ะให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท 2. กรณีบ้านที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 30 วันแต่ไม่เกิน 60 วันให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 7,000 บาทและ 3 กรณีบ้านที่อยู่อาศัยที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อนานกันเกิน 60 วันขึ้นไปจะให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาท ในส่วนของการพิจารณาเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนั้นค่ะก็ได้กำหนดเงื่อนไขการขอรับเงินเยียวยาออกเป็น 2 ส่วนนั่นคือต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือเป็นเขตที่ประกาศให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินโดยจะต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้แล้วก็จะต้องผ่านการประชาคมของหมู่บ้านแต่ละพื้นที่ที่ประสบภัยด้วยรวมถึงจะต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอ
อืม
และต้องผ่านคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือระดับจังหวัดด้วย
โอ้โห
เยอะเหมือนกันนะอันนี้พอต้องผ่านเยอะเหมือนกันค่ะ
นี่ โอ้มันผ่านหลายจุดหลายส่วนเหมือนกันนะคือถ้าอย่างที่คุณภูมิธรรมได้บอกว่าคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันรอไม่ได้ก็คือการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจะทำยังไงให้ได้เร็วที่สุดแต่ว่าถ้าดูจากขั้นตอนแล้วมันก็ค่อนข้างจะเร็วกันอยู่พอสมควรทีเดียวเอ๊ะ
ขอให้เร็วได้ไหม ค่ะ โอ๊ตเชื่อว่านี้น่าจะเป็นกรอบ
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะ
โอ๊ตเชื่อว่าน่าจะเป็นกรอบแต่เดี๋ยวว่าหลังจากนี้หลังจากเมื่อวานนี้ที่มีประชุมสปช.นัดแรกน่าจะมีการย่อยให้เร็วกว่านี้แล้วล่ะค่ะ
ครับส่วนพื้นที่กรุงเทพนะครับตอนนี้ก็ทางปภ.ก็บอกว่าต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูลจากทางสำนักงานเขตและกรุงเทพนะครับในกรณีที่ประสบภัยหลายครั้งเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ครั้งเดียวเท่านั้นโอ้โห
ท่วมหลายรอบแต่ว่านับเป็นนับครั้งเดียว
ท่วมหลายรอบแต่ว่าช่วยเหลือได้เพียงแค่ครั้งเดียวตอนนี้ปภ.ก็จะปภ.โดยกระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นหน่วยงานที่รับงบประมาณแล้วก็ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับซึ่งธนาคารออมสินจะจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือโดยตรงโดยการโอนเงินผ่านเข้าบัญชีระบบพร้อมเพย์นั่นเองนะครับ 5,000 7,000 และ 9,000 บาทนะครับ
9,000 ค่ะ